สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับช็อตรีวิวกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเป็นตัว BGVP DH5 หูฟัง IEM ห้า Driver มี Driver Custom ถึง สอง ตัว จะเป็นยังไงไปดูกันเลย แต่ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งตีติงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้พวกเราด้วยนะคะ เอาละไปดูกัน let's go BGVP DH5 มี ห้า Driver สี่ BA หนึ่ง DD Beryllium มี Driver BA จากค่าย Knowles ถึง สอง ตัว เพื่อควบคุมย่านกลางสูง ใช้ Driver BA แบบ Custom Phoenix รุ่น สอง ปรับแต่งโดย BGVP ถึง สอง ตัว เพื่อควบคุมย่านสูงพิเศษ และ Driver Dynamic สิบ มิลลิเมตร Diaphragm ชุบ Beryllium โดยควบคุมการทำงานด้วย Three-way Crossover ลดการบิดเบือนของเสียง และเพิ่มความชัดเจน ตอบสนองย่านความถี่อยู่ที่ สิบ เฮิรตซ์ถึง สี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ มีค่า Sensitivity อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า เดซิเบล มีค่า Impedance อยู่ที่ สิบเก้า โอห์ม ขับง่าย สามารถขับกับมือถือได้ และเสียงจะดียิ่งขึ้นไปอีก เมื่อใช้งานร่วมกับเครื่องเล่นเพลงคุณภาพดี Body Resin เกรดการแพทย์ ไม่ระคายเคืองผิว Faceplate ทำจากไม้ wood chip ลายไม่ซ้ำกันเป็นเอกลักษณ์ สายหูฟังทองแดงชุบเงิน หก เอ็น โอ ซี ซี ขั้ว สอง pin ศูนย์จุดเจ็ดแปด หัวแจ็ค สอง แบบ สามจุดห้า และ สี่จุดสี่ balance โดยหัวแจ็คแบบ สามจุดห้า มีทั้งแบบมีไมค์และไม่มีไมค์ถ้าหากต้องการซื้อสายอัปเกรด สามารถใช้สายอัปเกรดขั้ว pin C ของค่าย เค แซด ได้ แนวเสียง ย่านต่ำ เบสกระชับเก็บตัวไว เบสลูกปานกลาง เบสลงลึก ย่านกลาง เสียงร้องอิ่ม หนา รายละเอียดดีเป็นธรรมชาติ เสียงเครื่องดนตรีมีความคมชัด ย่านสูง โปร่งใส ไม่กระด้าง สะอาด รายละเอียดปานกลาง โดยรวมแล้ว BGVP DH5 เป็นหูฟังที่มีเวทีที่กว้าง ด้านลึกทำได้ดี เสียงนุ่มนวลฟังสบาย เสียงสมดุลในทุกๆย่าน เหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงแนวใสๆ รายละเอียดเยอะ นุ่มนวล แม้ว่าจะเป็นเพลงช้าหรือเร็ว BGVP DH5 ก็สามารถทำได้ ยิ่งได้ฟังเพลงคุณภาพสูงระดับ High Res จะดียิ่งขึ้นไปอีก สำหรับใครที่กำลังมองหาหูฟังสวยๆ เสียงเพราะๆ ราคาไม่แรง และรองรับ High Res เจ้า BGVP DH5 เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจับตามอง เอาแล้วนะคะทุกคน นี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเจ้าตัว BGVP DH5 สำหรับใครที่สนใจจะสั่งซื้อ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description ได้เลย และก่อนจะจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ